โอเคนะครับผมอยู่กับผมเลขคือวันนี้ผมก็จะมาสรุปอัปเดตนะครับผมEP 2 จริงๆก็ไม่ใช่ EP 2 ครับ อันนี้ก็เป็น EP Final นะครับผม EP สุดท้ายแล้วนะ นะครับผมก็ทำแค่2 EP นั่นแหละคลิปสรุปอัปเดต ก็จะมาสรุปอัปเดตทั้งหมดนะครับ ก็ไม่เชิงทั้งหมดนะ จริงๆผมก็ยังไม่เจออีกหลายอย่างนะครับผมก็เอาไว้จะมารีวิวในวันอื่นแล้วกัน วันนี้ก็โอ้โหอัดคลิปไปเยอะแล้ว โอเคมา เรามาดูกดอันแรกกันก่อนเลยนะครับผมที่ ระบบนะครับผม ระบบนี่ก็จะเป็นให้เพื่อนๆกดตัว M นะครับผมจะเป็นระบบมือถือนะ มันสะดวกสบายมากเลยนะครับผม ตอนเพื่อนๆลงดันนะครับ ก็จะได้เงินมาด้วยนะ ก็ให้สังเกตนะครับผมว่าดันนั้นดันนี้ลงเงินลงดันแล้วได้เท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะเอาไปแลกซื้อในแบบว่าร้านค้าใต้ดินนะฮะใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ โอเคนะผมปุ่ม save ตัวนี้ก็คือปุ่ม save นะเพื่อนๆปุ๊บกดก็จะ save เลยนี่ง่ายมากนะครับ ระบบดีขึ้นเยอะ อันนี้ก็เป็น status นะครับผม status ของเราตอนนี้ ถ้าแปลงร่างมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ ไป อันนี้จะเป็นตั้งค่านะผมนี่ sword back ก็กดใช้แล้วมันก็จะมี sword ขึ้นมานะครับ sword ขึ้นมาตรงหลังนะ Optimize คือทำให้ <coughs> เกมลื่นขึ้นนะครับผมเขาจะเอาต้นไม้ออกให้นะเพื่อนๆ อันนี้ก็mute music ไม่มีอะไร นี่เพชรนะผมระบบนี้ เดี๋ยวผมจะไปสอนหาสัตว์เลี้ยงนะครับผม คลิปต่อไปโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้า UI ปกติ อันนี้ก็เป็น game pass นะฮะ คร่าวๆแล้วกันอันนี้ นะครับผม เดี๋ยวจะไปดูคลิปละเอียดตอน คลิปรีวิว game pass นะฮะ ประมาณนี้ ส่วนเอเลี่ยนที่เข้ามาในอัปเดตใหม่นี้ก็จะมีนะผมสไปเดอร์มังกี้ นะครับผม Ultimate Spider Monkey นะเพื่อนๆ นี่เป็นไง สกิล Z นะครับผม ปุ๊บ นี่ทุบพื้นเลยโอ้โห นะครับ เวลาใช้เพื่อนๆใช้สกิลก็จะมี cooldown แล้วนะผม แล้วก็มีสกิลบอกว่าใช้สกิลอะไรไปแล้วนะครับ แล้วก็มีระยะเวลา cooldown นะฮะ สกิล X ก็จะเป็นการนี่นะผมพ่นใยจากปาก สกิล C นะครับผมนี่ก็พ่นใยเหมือนกันแต่ใยนี้จะ slow ศัตรูนะฮะ ไป ก็กลับล่างนะครับผม แล้วก็จะมีตัวนะครับ Ultimate นะครับผม ลอสตานะฮะปุ๊บ แล้วก็แปลงร่างเป็น Ultimate ลอสตา Ultimate ลอสตานี่ครับผม ลักษณะของ Ultimate ลอสตาก็จะเหมือนเสือโคร่งนะ ไม่ใช่และลายมันจะเป็นเหมือนเสือนะฮะ กดสกิล Z ปุ๊บ นี่ สกิลนี้สวยมากนะครับผมนี่จะเป็นแบบพลังคลื่นแม่เหล็ก 6 แฉกนะครับผม สกิล X นะฮะก็จะเป็นการระเบิดคลื่นแม่เหล็ก ประมาณนี้เลยสกิล C ก็จะเป็นการเอาเหล็กนะครับผมเศษเหล็กมารวมกันแล้วก็กระแทกลงพื้นเลยนะฮะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Ultimate ลอสตาผมก็ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะเพื่อนๆลองไปดูกันได้นะฮะ ปึ๊บนาฬิกาหมดแล้วตอนนี้ โอเคแล้วก็มีอะไรอีกนะฮะ จะมีเอเลี่ยนที่ rework skill ด้วย <laughs> ตัวสั่นเป็นไร นะครับผมนี่ตึกอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีความหมายว่ายังไงนะครับแล้วก็ไปรีวิว ดันกันเลยดีกว่านะครับผม ในดันแรกครับจุดสังเกตก็ให้สังเกตเพื่อนๆสังเกตที่ตึกนะครับนี่ตึกสีแดงนะฮะ แล้วก็อ๋อนี่ก็จะเป็นจุดหาออมิทิกแล้วกัน ผมก็ทำคลิปไปแล้วนะเพื่อนๆลองไปดูกันได้ ปึ๊บนี่นะครับผมออมิทิกตอนเด็กก็จะอยู่ข้างล่างนะครับผมสำหรับมือใหม่นะ ปึ๊บเราก็บินขึ้น ดันแรกก็จะอยู่ตรงนี้เลยเพื่อนๆนี่นะครับผม เป็นดันเลเวล25นะครับสำหรับมือใหม่นะ นี่นะครับผม เป็นดันเลเวล25โอเคนะนาฬิกาผมมาแล้วก็จะรีวิวอีกตัวหนึ่งเอ้ย เรียบร้อย นะครับผมก็จะรีวิว Ultimate นะครับ Ultimate อะไรเขาเรียกว่าอะไร Ultimate Nanometer นะครับเราก็ให้มอนตีไปได้เลยนะเพื่อนๆเพราะว่า นะครับ มอนตีเราแล้วก็ถ้าเราตายนะครับผมเลเวลจะไม่ลดแล้วนะ อัปเดตเฮ้ยคลิปนี้อย่านานดิ <laughs> ดูนะครับดูนะครับ ดูนะฮะดูผมโดนตีผมโดนตี นี่นะครับเราก็จะตายแล้วก็ไปเกิดที่เมืองนะเพื่อนๆนี่เลเวลไม่ลดนะฮะ โอเคแล้วก็มารีวิวนะ Ultimate Nanometer กัน ผมก็ทำคลิปเต็มไปแล้วนะว่าเอาลงดันไปแล้วนะครับผมว่ามันดีไม่ดีแค่ไหนนะครับแต่ก็ยังไม่ให้คะแนนนะยังไม่ลืมให้คะแนนโอเค แล้วก็ไปดูกันครับร่าง Ultimate ปุ๊บ ถ้าถามผมว่าเท่ไหมผมดูไม่รู้เรื่องนะเพื่อนๆแต่ว่ามองตอนนี้ก็ถือว่าเท่อยู่นะครับ โอเคนะครับที่เขาทำ Ultimate Nanometer ผมว่ามันน่าจะตัวเล็กแล้วมันก็ทำง่ายนะคือไม่ได้แบบแตกต่างจากเดิมเยอะแยะนะ จริงๆเขาก็ทำเรียงตามมานี่แหละครับผมดู skill นะฮะ skill Z ก็จะเป็น skill บิน skill X ก็จะเป็น skill แสงเลเซอร์ปุ๊บแต่เหมือนตอนนี้มันยังไม่มี damage นะเพื่อนๆ cooldown ไวเหมือนกันนะฮะตัวนี้ skill นี้แล้วก็ skill C จะเป็นระเบิดคลื่นนี้สีฟ้าๆสวยมาก skill นี่ครับ skill X โอเคก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็จะมีเอเลี่ยนที่ ได้มีการ rework นะครับผมเขาเรียกว่า rework model remodel นะฮะ ก็จะมี Hip Blast ก็ได้การ remodel มานะครับผม นี่ ก็นิดหน่อยแหละนะครับตรงหินตรงตัวเนี่ยนะแล้วก็ตรงไฟตรงหัวนะครับแต่เวลาเดินแล้วดูหัวล้านมันดูแปลกๆกันไม่รู้อะ โอเคนะฮะไป ตัวต่อไปที่ remodel นะครับผมก็จะเป็นไวมัสต่อจากไอ้นี่เลยนะฮิปบาร์ นี่นะครับผม จะเป็นการใช้โมเดลปั้นนะครับนี่เป็นไง นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปลงดันให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม แต่ว่าอันนี้ก็สรุปอัปเดตคร่าวๆก่อน คร่าวๆอีกแล้วสรุปอัปเดตนั่นแหละครับ สรุปอัปเดต 4.5 นะฮะ แล้วก็จะมี ตัวที่ remodel ก็อีกตัวนึงก็คือ Diamond Head นะครับผมนี่ ก็สวยขึ้นนะครับผม นี่นะครับผมสวยขึ้นเยอะจัด นี่เป็นไงสวยป่ะ skill ก็ถูก re นะเพื่อนๆนี่ดูนะผมปุ๊บนี่ skill Z นะครับผม skill X skill C โอ้แต่ละท่านี่20กว่าวินะ น่าจะต้องแรงนะครับผมนี่ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ตัวเหล่านี้นะครับไปลงดันนะครับ ฮิปบาร์นี่ rework skill ไปนานแล้วนะครับผมตั้งแต่ก่อนจะอัปเดต remodel ก็ออกมาก็เท่ไม่ได้เท่ขนาดนั้นแต่ว่าไวมัสนี่คือถือว่าเหมือนในภาพเลยนะฮะ แต่ว่า skill ไวมัสก็เหมือนเดิมนะนี่อีกตัวหนึ่งที่จะพูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเอ้ยไม่ใช่อาจจะ Ultimate Accelerate ซะและบ้าแล้ว นะครับผมก็กด Z นี่ดูนะเพื่อนๆตรงหน้ากากโคตรเท่ ปุ๊บ นี่ skill Z นะครับ skill X ก็จะเป็นการลอยรัวๆแต่ว่าถ้ามีศัตรูมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะเพื่อนๆมันจะเป็นแบบปุ๊บจุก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 เลยนะ เดี๋ยวผมก็เอามาลงดันให้เพื่อนๆดูนะครับผม skill C นี่ skill ที่แบบโคตรสวย โอ้ยจะสวยไปไหนพี่โคตรสวยอะพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นนะ นี่นะครับผม ก็ ถือว่าสวยนะผม rework skill มาใหม่ เก่งขึ้นนะครับผมตัวเหล่านี้ เดี๋ยวผมจะลองไปลงดันว่ามันจะดีไหมแค่ดีไหมแนะนำ แบบ <coughs> มันจะเหมาะกับการลงดันหรือเปล่านี่ก็อีกตัวหนึ่งนะผมอันนี้ก็ re ทั้งดีไซน์นะผม re ทั้งโมเดลแล้วก็ skill ด้วยนะดู skill Z นะเพื่อนๆปุ๊บจะเป็น skill กระโดดแล้วก็ตรงพื้นมันก็จะเป็นหินที่แบบเป็นหนามขึ้นมาแบบดูสมจริงขึ้นนะ แล้วก็ skill X นะเพื่อนๆปุ๊บทุบพื้นนี่ก็จะเป็นหนามขึ้นมาแบบโอ้ยดูสวยมากอะ ท่า C ก็จะเป็นท่าตบนะครับคือปูมตบเป็นคลื่นไปเลย cooldown 10 วินะฮะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับน่าจะมีแค่นี้นะ ตัวที่ remodel แล้วก็ re skill นะครับผม นอกนั้น string file ก็ยังเหมือนเดิมนะครับดิบจอก็น่าจะเหมือนเดิม แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือ Ultimate Alien X นะฮะ ซึ่งผมยังแปลงร่างไม่ได้นะครับผมแต่ว่าผมจะพาไปดูดันก่อนนะ แล้วก็จะพาไปทัวร์ดันกันเลยเพื่อนๆไป ดันแรกนะครับผมจุดสังเกตก็นี่อยู่ตรงนี้เลยอ๋อโอเคผมพาดูดันแรกไปแล้วเนาะ ก็ไปดูดันที่2นะครับผมดันเวล100ก็จุดสังเกตก็ไม่ต่างกัน แต่ว่าตึกจะเป็นสีแดงแบบนี้นะผมสีแดงแบบสว่างสว่างหน่อย อันนั้นก็สีแดงเข้มแดงดำ ในนี้ว่าเป็นตึกสีแดงแต่ว่าเป็นตึกสีเทาๆแดงๆนะครับ ก็นี่ครับผมจุดสังเกตหรือไม่ก็เพื่อนๆก็มาดูตรง8ตึก845ก็ได้นะครับดันเลเวล100จะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆก็คือดันของอะไรนะ ดันของ Dr. Animal นะ ผมก็ทำคลิปไปแล้วนะผมลงดันลงทุกดันในอัปเดตใหม่ ไปดูคลิปนั้นได้เลย ส่วนคลิปนี้ก็เป็นสรุปนะครับผมสั้นๆ แล้วก็บอกจุดที่ดันบอกจุดดันนะครับผมจุดลงดันโอเคเลเวลที่ใช้ก็100นะครับดันต่อไปก็จะเป็นดันเก่าในก่อนที่จะอัปเดตนะครับผมนี่จุดสังเกตก็คือหอนาฬิกานะฮะให้เพื่อนๆมองที่หอนาฬิกานะครับผมแล้วก็บินเลยมาหน่อยนึงก็จะเจอแล้วนะครับผมนี่ดันนี้เป็นดันอัศวินอมตะนะครับผมใช้เลเวล250ในการลงดัน นะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นดันอัศวินอมตะนะครับผม ดันต่อไปนะครับผมไอ้นี่ดันที่เท่าไหร่ละดันที่3เนาะใช่ดันที่3นะครับผม ดันต่อไปจะเป็นดันบิลแก๊กนะครับผมก็ให้แหงนหน้ามองจากปราสาทขึ้นมานะผมแล้วก็ไปที่นี่นะผม ไปที่ยานวิลแก๊กนะจะอยู่ตรงนี้เลยก็คือแบบอยู่เยื้องๆจากหลังปราสาทนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดันเลเวล400นะครับเพื่อนๆต้องมีเลเวล400ถึงจะสามารถลงดันนี้ได้นะเพื่อนๆนี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นดันวิลแก๊กแต่ว่าบอสในดันนี้จะมี2ตัวนะครับผมจะมีซิกซิกกับวิลแก๊กนะครับใครที่ไม่รู้จักซิกซิกก็ลองพิมพ์ใน Google ได้นะครับผมพิมพ์คำว่า ซิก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 ก็คือ SIX 2 ครั้งนะครับผม ซิกซิกนะครับในเบนเทนนะครับก็คือตัวยังไง ก็จะเป็นตัวประมาณนั้นเลยครับผมผมก็ลงดันไปแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นดันที่ 5ใช่ไหมใช่ดันที่5เฮ้ยใช่ปะ ใช่ดิดันที่1เลเวล25นะผมดันที่2เลเวล100ดันที่3เลเวล250ดันที่4เลเวล400โอเคดันต่อไปเป็นดันที่5นะผมดัน750ก็ให้เพื่อนๆสังเกตนี่ที่เดียวกันกับอยู่ใกล้ๆกับดันเลเวล25เลยนะ นี่นะผมสังเกตจานดาวเทียมนะครับใหญ่ๆเลยนี่ตัวเลขขึ้นปุ๊บก็คือมันจะเป็นดันใหญ่เลยครับอันนี้ ดันนี้ก็จะใช้เลเวล750ในการลงนะครับผมเพื่อนๆส่วนที่ลงก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ ครับผมอยู่ฝั่งนี้นะครับผม ที่ลงฝั่งนู้นไม่มีปุ่มนะนี่ฝั่งนี้ไม่มีปุ่ม โอเคนะครับผม ดันนี้ก็จะเป็นบอสจะเป็นบอสไฮบริดนะครับผม โอเคดันต่อไปนะครับผม ดันต่อไปเนี่ยจะอยู่บนดาวนู้นนะครับเรากด ultimate ไปเลย ปุ๊บปุ๊บแล้วก็บินไปเลยนะครับผม นี่ครับจุดสังเกตของดันต่อไปก็จะอยู่เยื้องกับ ยานของวิลแก๊กนะครับแล้วก็จะอยู่เป็นดาวที่อยู่สูงที่สุดนะครับผมเนี่ยอยู่จากระดับโลกนะครับผมระดับเดียวกันนะอยู่สูงนะฮะ ดันนี้ก็จะใช้เลเวล950นะเพื่อนๆใช้เลเวล950ในการลงดันนะฮะ นี่ส่วนบอสก็จะเป็นบอสไอตัวที่แบบเหมือนแบบ cyberpunk หน่อยนะครับนี่ครับผม จุดเข้าดันก็จะอยู่ตรงกลางนี่ครับผม Fast Trick Rain นี่อยู่ตรงแถวตรงกลางนี่นะ แล้วก็นะครับมี Intermission เป็นดันที่ใช้เลเวล700เอ้ยดันที่ใช้เลเวล950นะฮะในการลง โอเค เราก็ตกโลกเฮือดูซิว่าเราจะตุยหรือเปล่า ตกโลกตุย save ก่อนปุ๊บนี่นะครับก็กด save เลย อันนี้ก็เป็นดาวใหม่เหมือนกันนะนี่อันนี้คือดาวดวงใหม่นะครับลืมบอกไป นะครับผมเป็นดาวใหม่นะ เฮ้ยแล้วก็มีร้านค้าโอ้โหลืมไปเลย แล้วดันสุดท้ายนะผม ดันสุดท้ายนี่ก็จะ อยู่ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าอยู่ตรงไหนนะ นี่ ดันสุดท้ายอยู่ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ นี่นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆบินมาตรงฝั่งทะเลทรายนะฝั่งพื้นแดงๆนี่จะอยู่ใต้สะพานนะครับผมฝั่งไหนสักฝั่งหนึ่งน่าจะฝั่งนู้นนี่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ นะครับ เฮ้ย มันทำลับนะนี่อยู่ตรงนี้โอ้โหเว้ย นี่นะครับผมดันนี้ เนี่ยผมเลเวล 1250 แล้วนะแต่ว่าดันมันขึ้นเลเวล 1,200 ก็แปลว่าดันน่าจะยังไม่เสร็จนะครับเขาน่าจะปรับใหม่อยู่นะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นดันสุดท้ายนะผมดันเวลสูงสุด ตอนนี้นะครับก็คือยังเข้าไม่ได้ไม่รู้ว่า ดาบเอสคารอนน่าจะแบบว่ามีการปรับใหม่หรือเปล่าหรือว่าปรับการ drop หรือว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบการลงดันอยู่นะครับผม ก็น่าจะเป็นประมาณนั้นส่วน อีกอย่างหนึ่งไอ้ดาวนั้นมันมีที่ขายของด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปพาไปดูก่อน โอ้ลืมไปนะครับลืมพาเพื่อนๆไปดูนะครับมันมีจุดขายของอยู่นะ แต่ผมยังไม่เจอเขาเรียกว่าอะไรอะยังไม่เจอ ไอ้ underground อะไอ้ใต้ดินใช่ปะร้านค้าใต้ดินอะ เดี๋ยวผมไปหาดูนะครับผมเพื่อนๆในคลิปนี้แหละ เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูไอ้ร้านขายดาบก่อนนะครับ นี่ร้านขายดาบแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ นี่นะผมก็จะอยู่เยื้องจากดันมาหน่อยหนึ่งนี่จะเป็นร้านขายแบบ ร้านสีแบบหลังคาสีส้มๆอะนะ นี่ดาบเท่จัดเลยนะผมนี่ก็จะเป็นดาบ cyberpunk แต่ผมยังไม่มีมันบอกว่า you do not this item นะครับผม คุณยังไม่ได้รับไอเทมนี้ นี่น่าจะต้องไปซื้อกับไอ้นี่แน่เลยนะครับผมไอ้ตัวเล็กๆอ่ะ น่าจะใช้เงินในนี้ด้วยนะครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยวผมก็จะไปหาจุด Underground ก่อนนะครับผมร้านค้าใต้ดินนะครับผม ก่อนที่เราจะไป ดูนะครับผมช่องเขาเรียกว่าทางเข้า Underworld Underground Undertown นะครับผมโอเคกว่าจะถูกนี่นะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ผมเกือบจะลืมไป นะครับก็คือ Ultimate Alien X แต่จริงๆก็ ยังแปลงไม่ได้หรอกครับผมแต่ว่าผมก็มันเปลี่ยนหลักการการ เขาเรียกอะไรนะ หลักการการควบคุมใหม่แล้วนะฮะ ก็แปลงร่างเป็น Alien X แล้วก็จะเข้าสู่โหมดคุยนะครับผม นี่ คุยกับ2คนนี้นะครับผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับผมเพื่อนๆ ผมคุยยังไงให้ได้ครบนะครับเฮ้ยไม่ใช่คุยยังไงให้ได้ควบคุม เอเลี่ยน X จริงๆก็มีโอกาสนะครับผม คลิปนี้ ช่วงนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะฮะ แล้วก็ไปดูทางเข้า Undertown กันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวติดเพลงนะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็เจอนะผม Underworld แล้วนะผมใต้โลกนะครับ นี่ก็ นะครับผมUnderworld นะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยให้สังเกตที่ตึก844นะครับผม ก็จะมีท่อระบายน้ำอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆแล้วก็กด E ลงไปเลยนะครับปุ๊บ ให้พอเพื่อนๆกด E ปุ๊บเราก็จะมาลงมาอยู่ใต้โลกแล้วนะเพื่อนๆเฮ้อ โคตรเท่เลย เราแปลงร่างกลับก่อนเลยนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็มุ่งตรงไปที่เดียวก่อนเลย นะฮะ <laughs> นี่นะผมอัปเดตใหม่ Underworld นี่ก็จะเป็นพ่อค้านะครับผม พิกมานะครับผม อัสเปรกินปลาเอาไปแกระใส่ปอยกระตันสมาตรอดกระสไตรมอน เฮินตายมอนเฮิน นี่ก็จะมีโทรศัพท์นะผมโทรศัพท์หลายรูปแบบ โทรศัพท์ iPhone 8 ล้านเฮ้ยใจเย็นพูดชื่อ ซังซอย 50,000 ล้านนะผม ไอเฟง38 4 ล้านอะไรวะน่ะ นี่ไฮไลท์อยู่นี่ นะผมเซ็ตเฮ้ย นี่นะผมนี่อัปเดต โอเคนะครับผมนี่ก็จะมี เซตนะผมอัปเดต กดได้ไหม ใช้เท่าไหร่เลเวล550ซื้อ 175,000 pet shop โอ้โอเคโอเค อ๋อนี่เป็น pet shop อันนี้ 250,000เลเวล700นะครับผม pet shop โอเค อันนี้อะไรอันนี้เซตอ๋ออันนี้ไม่ active นะครับยังไม่เปิดใช้งานอันนี้ก็น่าจะเป็นชิปนะ ส่วนอันนี้จะเป็นหมาไอ้นี่นะผมหมาอะไรนะเขาเรียกว่าหมาอะไร นี่เซตชื่อเซตนะชื่อหมา นะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับอัปเดตนะฮะอันนี้ก็จะมี โอเคนี่1 ล้านเลเวล600นะครับผม น่าจะต้องมี secret ในการทำอะไรได้สักอย่างนะครับผมสำหรับโทรศัพท์พวกนี้นะ อ๋อคอนโทรศัพท์ปะเนี่ย <laughs> อันนี้ phone premium โอเคเรากด M ได้ phone premium แล้วเหรอ เฮ้ยนี่ไงอ๋อนี่ไง ผมซื้อ game pass ทำพี่อะเฮ้ยคำหยาบปะเนี่ย <laughs> หลุดแล้วเนี่ยโหของดีนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้ผมสำหรับการสรุปอัปเดตโหข้างล่างมีเพียบเลยร้านค้าอื่นๆก็ นะครับผมลองเพื่อนๆลองมาดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสนามมวย ของไอ้ cyberpunk นะเนี่ยไอ้พังอ่ะพังพลาดนะครับผม นะครับตรงนี้ก็จะหมดไม่มีอะไรแล้วแล้วก็จะเป็นร้านค้า นี่นะครับผมจะมีร้านไอ้นี่ด้วยนะ ร้านเสื้อผ้านี่ นี่ร้านเสื้อผ้าน้องสาวนะผมน้องสาว โหเปลี่ยนร้านใหม่สวยจ้าเลยน้องสาว นะครับผม ก็จะมีประมาณเท่านี้ผมสำหรับอัปเดตนะครับผมวันคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปอัปเดตนะครับผมมีประมาณเท่านี้อะไรที่จะมาใหม่ในอนาคตผมก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะไปละจ้า